จบคณะนิติศาสตร์ทำงานเกี่ยวกับอะไร คณะนิติศาสตร์เป็นสาขาที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย ซึ่งใช้ได้แทบทุกวงการโดยแบ่งได้เป็นแนวทาง ดังนี้ หนึ่ง สายวิชาชีพกฎหมายโดยตรง ทนายความ ว่าความให้ลูกความในคดีแพ่งอาญาแรงงานปกครองและอื่นๆ ผู้พิพากษา ทำหน้าที่พิจารณาพิพากษาคดี อัยการ เป็นทนายแผ่นดินทำหน้าที่ฟ้องคดีอาญาแทนรัฐ นิติกรหน่วยงานรัฐ ให้คำปรึกษาด้านกฎหมายร่างสัญญา ตรวจสอบเอกสารในกระทรวงทบวงกรม นิติกรภาคเอกชน ดูแลสัญญาข้อตกลงทางธุรกิจ ให้คำปรึกษาเรื่องกฎหมายแรงงานภาษีการค้าระหว่างประเทศ เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่สอบสวนบางตำแหน่งต้องการพื้นฐานนิติศาสตร์ สอง งานในองค์กรเอกชน ฝ่ายกฎหมายบริษัทตรวจสอบสัญญาร่างข้อตกลงป้องกันความเสี่ยงทางกฎหมาย ฝ่ายทรัพยากรบุคคลดูเรื่องแรงงานสัมพันธ์สัญญาจ้างงานด้านระเบียบข้อบังคับ ที่ปรึกษาด้านการลงทุน ภาษี ธุรกิจ ประสานงานกฎหมายการค้าการเงิน สาม งานอื่น ๆ ที่ใช้พื้นฐานกฎหมาย นักวิชาการอาจารย์นิติศาสตร์ นักการเมืองนักนโยบายที่ต้องใช้ความเข้าใจกฎหมายนักวิจัยด้านกฎหมาย